คะแนนไป 640,000
เรื่องอุณหภูมินะครับ ต้องบอกว่าทำได้ดีมากนะครับ ลองดูในหน้าจอเลยก็ได้นะครับ มันจะไม่เกินประมาณ 41 42
ความละเอียดเนี่ยเป็น QHD หรือ 2K นะครับ 5,000 กว่าบาทก็คือราคาเนี้ยไม่มีตัวไหนสู้ตัวนี้ได้นะครับในเรทนี้
Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในการรับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเบสอีกแล้วนะครับนะครับ ก็วันนี้นะครับตามชื่อคลิปอีกแล้วนะมีมือถือมารีวิวให้ชมกันนะครับ เป็นมือถือเก่านะครับ ยังไหวไหมนะฮะวันนี้เป็นรุ่น Google Pixel 4XL นะครับผมนะก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้จับมือถือของ Google นะครับผมก็บางคนอาจจะไม่รู้จัก หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินบ้าง หรือบางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับว่ามือถือของ Google เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้ว Google Pixel 4XL นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเมื่อ 2-3 ปีก่อนแล้วนะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นตัวที่ใช้ CPU Snapdragon 855 นะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ชมกันนะครับผม ก็ก่อนไปชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ก็ตัวเครื่องโดยรวมนะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพ insert ขึ้นแล้วกันนะขี้เกียจถอดเคสนะครับ ก็ตัวที่ผมได้มานะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ในปี 2023 นี้ที่ผมได้มาเนี่ย ตัวเนี้ยผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ซึ่งใน Shopee เนี่ยมันก็มีขายนะครับ แต่มันจะไม่ใช่เครื่องแท้นะครับ ต้องบอกงี้ไม่ใช่เครื่องแท้คืออะไรนะครับ ต้องฟังก่อนนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้แท้ศูนย์นะครับ มันจะเป็น refurbish นั่นเองเครื่องที่ผ่านการซ่อมมาแล้วประกอบใหม่แล้วก็มาแพ็คขายใหม่นั่นเองใน Shopee นะครับ ก็ถามว่าดีไหมเดี๋ยวมาพูดกันนะครับ ผมก็ตัวนี้ผมก็ได้มาเป็นสีส้มแต่จะเห็นว่าปุ่มเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยมันถูกเปลี่ยนฝาหลังมานะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นสีให้ดูนะครับของแท้เป็นไงนะปุ๊บขึ้นสีขึ้นมานะครับ ตัวปุ่มสีขาวเนี่ยตามหลักต้องเป็นสีดำถ้าเป็นเครื่องสีขาว ปุ่ม power จะเป็นสีส้มเข้ม จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือสีดำนั่นเองนะครับ แต่ถูกเปลี่ยนฝาหลังมาเป็นสีส้มถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่อง refurbish ก็จริงแต่ทุกอย่างแท้หมดนะครับ ต้องบอกว่าทุกอย่างแท้หมดเป็นฝาหลังเนี่ยก็เป็นฝาหลังแท้นะครับ ผมกล้องแท้ทุกอย่างเอาง่ายๆแท้ครับเซ็นเซอร์อะไรอยู่ครบนะครับ แท้ทั้งหมดนะนี่แหละที่ผมบอกว่ามันคุ้มนะครับ จอแท้นะครับ ดูยังไงจอแท้ไม่แท้นะ ถ้าจอไม่แท้สัดส่วนมันจะไม่ใช่แบบนี้แน่นอนเห็นไหมดูขอบเครื่องข้างล่างบาง ด้านบนอันนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Pixel 4XL มันจะเป็นติ่งแบบปิดไปเลย คือเอาง่ายๆ คือมันไม่มีติ่งนั่นแหละ แต่ก็กินไปข้างบนเยอะมาก ซึ่งมันไว้ เซ็นเซอร์สแกนหน้านั่นเองนะครับ ที่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องมีอะไร ก็เอาจริงๆ Google Pixel เนี่ยดีไซน์เขาจะแปลกๆหน่อย ตั้งแต่ Pixel 4 ลงไปเนี่ย นะครับ ดีไซน์มันก็จะแปลกๆอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้เป็น 90 เฮิร์ตซ์แบบ Adaptive นะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้กดจอสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะลดเป็น 60 เองเนาะ จอรัน 90 เต็มๆ นุ่มๆ ตา เนียนตาสุดๆ ผมให้ดู CPU Z นะครับ ไส้ในแท้หรือเปล่านะ ดู Snapdragon 855 นะครับ 55 ธรรมดานะ ไม่ใช่ Plus นะ ตัวนี้ แรมนะครับ ในช่วงที่เขาเปิดตัวมาสำหรับ Google Pixel 4 นะครับ ก็แรมจะมีแค่6กิกอย่างเดียวเลย นะครับ แต่ความจุเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 นะครับ เป็นความจุ 64 แล้วก็ความจุ 128 นะครับ ใน storage นะ แต่แรมเนี่ยจะให้เท่ากันหมดเลย6กิกแค่นั้นนะครับ แต่เอามาใช้จริงก็โคตรจะลื่นไหลนะครับ จอสีโคตรสวย จอจะเป็น OLED นะครับ ขนาดเนี่ยเป็น 6.3 นิ้ว นะครับ และความละเอียดเนี่ยเป็น QHD หรือ 2K นะครับ ซึ่งผมมองว่า จอ 2K ในตัว Pixel 4 เนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยนะครับ แบตมันให้มาแค่ 3,700 มิลลิแอมสำหรับ Pixel 4 XL แล้วก็จอเป็น 2K อีกเป็น 90 เฮิร์ตซ์อีก อะไรจะเกิดขึ้นก็คือ กินแบตมากนะครับ กินแบตมากๆแล้วไม่มีการปรับลดได้นะครับ หน้าจอไม่มีเมนูลด ความละเอียดหน้าจอได้ 2K ยาวๆ ผมไม่ประทับใจในจอ 2K ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะสำหรับหน้าจอเนี่ยถามว่าสวยไหมสำหรับผมว่าสวยมากๆ
Okay.
ผมคมกริบเลยนะครับ ตามสไตล์ 2K อยู่แล้วนะครับ อัตราส่วนเนี่ยเป็น 19.9 นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็น Gorilla Glass 5 เรื่องของการเล่นโซเชียลเนี่ย ผมบอกเลยว่า ลื่นปื๊ดสกู๊ดการ์ดนะครับเพราะว่า ด้วยจอที่เป็น 90 เฮิร์ตซ์ด้วยแล้วก็เนี่ย Facebook คือลื่นๆเลยนะครับ ถึงแม้ในคลิปวิดีโอเนี่ยผมอาจจะในคลิปมันอาจจะไม่ได้มอง 90 เฮิร์ตซ์ออกขนาดนั้นแต่ด้วยตาเปล่าผมต้องบอกเลยว่าลื่นปรี๊ด นะครับสำหรับ Facebook เนาะแล้วก็ Instagram นะครับ คือทุกแอปมันเล่นได้หมดเนี่ยโหจอคมมากๆอ่ะ
Okay.
คือถ้าจะเอาความสวยงามเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ จอ Pixel ตัวนี้นะครับ สีสด สีสวย ลื่นตาด้วย 90 เฮิร์ตซ์ด้วยโอ้โหถึงแม้จะเปิดตัวมาประมาณ 3 ปีกว่าได้แล้ว อัปเดตเป็น Android ตัวล่าสุดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับ คาดว่าน่าจะได้เป็นเวอร์ชันสุดท้ายแล้วด้วย TikTok เป็นไงบ้าง
โมไปฉี่ท้ายเรือ แล้วตกเรือ
โอ้โห
คืนนั้นพอพี่รู้ข่าว
ลำโพง โหลำโพงโคตรดีอะลำโพงออกเป็นลำโพงคู่นะ ออกด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งเสียงดีมากนะ นี่ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมว่าบางทีเนี่ย FPS จอเนี่ยมัน drop ลงมาเองเพราะว่า มัน adaptive ได้นะครับ คอนเทนต์ไหนที่เป็น 60 เนี่ยมันก็จะปรับตัวเองให้เป็นหน้าจอ 60 นะครับ มันก็ยังดีที่ประหยัด ส่วน เรื่อง performance นะครับต่างๆ นานาเนี่ยก็ผมไป test AnTuTu มานะครับ test AnTuTu ในห้องเย็นๆเลย ห้องแอร์คะแนนไป 640,000นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่า AnTuTu เนี่ยฟันธง100%ไม่ได้นะครับ เพราะมันอยู่ที่อุณหภูมิ ถ้าเครื่องเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างร้อนน่ะคะแนนก็จะลดหลั่นกันไป แต่ถ้าอุณหภูมิห้องเย็นหรือเครื่องตัวเครื่องเย็นอย่างเงี้ยคะแนนมันก็จะได้สูงแบบนี้นะครับ ผม test ไป 3-4 รอบแล้ว แต่ลืม cap ไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ test ตอนที่เครื่องร้อนเลยเนี่ยมันจะได้อยู่ 500,000 ต้นๆนะครับผมเนี่ยตอนนี้ test ในห้องเย็นๆเนาะ CPU 180,000 GPU 201,000นะครับ อันนี้คืออุณหภูมิห้องที่เย็นๆนะ อันนี้คือ test AnTuTu ได้คะแนนขนาดนี้เลยนะ คะแนนนี่จะพอ865เลยนะเนี่ยนะครับ แต่เอาความเป็นจริงแล้วนะครับ ใช้งานจริงเป็นยังไงก็ว่ากันอีกแบบหนึ่งนะครับ คะแนนมันไม่ใช่ทุกอย่างเนาะนะฮะดีหมดเลยนะ touch test อ่ะ touch test ให้ดู ปุ๊บ อ่ะ10 จุด นะ ปกติเนาะ ส่วนเรื่องของเกม
ก็เกม PUBG New State นะครับ ผมจะ test เป็นปรับ 90 fps เลยนะ ยังปรับได้อยู่นะ แล้วก็ปรับเป็นต่ำนะครับสำหรับภาพ จริงๆก็ปรับ Ultra ได้นั่นแหละนะครับ แต่ผมจะปรับเป็นต่ำนะ แล้วก็ผมจะมีแอปตัวนี้นะครับที่วัด FPS นะครับ จริงๆแล้ว มันมีติดเครื่องมาแล้วนะครับ FPS แล้วก็ไปโหลดแอปการวัดอุณหภูมิมาอีกทีนึงนะ ก็เดี๋ยวไปดู นะครับว่ามันเล่นได้ประมาณไหนนะครับสำหรับ PUBG New State นะครับก็เล่นแบบงูปลาปลานะครับ จริงๆผมก็ไม่ใช่แฟนเกมนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะมา
Okay.
test ให้ดูกันคร่าวๆนะครับว่ามันเล่นได้ประมาณไหนนะ ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะสำหรับ Snapdragon 855 ตัวนี้นะครับ ก็ยังเล่นได้สบายๆลื่นๆนะครับ ถ้าไม่อัดหน้าจอนะครับ ก็ frame rate ก็จะวิ่งอยู่ตามที่เห็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ดีอ่ะก็ยังสามารถที่จะปรับ 90 fps ได้นะครับสำหรับผมว่าในปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีอยู่นะครับสำหรับ Snapdragon ตัวนี้ นะครับนะที่ผมไม่ test แบบอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ย เป็นเพราะว่าผมไปลองมาแล้วนะครับ ก็ frame rate เนี่ยมันจะวิ่งได้ค่อนข้างต่ำนะครับ มันจะอยู่ประมาณ 50 อันนี้ในกรณีอัดหน้าจอไปด้วยนะ ก็ถึงแม้จะปรับ 90 หรือ 60 เนี่ย frame rate ก็ยังวิ่งแค่ 50 กว่าเฟรมแค่นั้นเองนะครับเวลาเล่นก็เฟรมตกยับเหมือนกันนะครับ ตกบางทีตกไป 30 เลยนะ ในกรณีอัดหน้าจอนะ ผมก็เลยคิดว่า การอัดหน้าจอเล่นเกมเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะอัดหน้าจอแล้วก็ เล่นเกมกันนะครับ ส่วนมากนะที่ผมเห็นนะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นแบบไม่อัดหน้าจอ ไม่ได้ test ให้ดูกัน แต่ว่ามาเล่าให้ฟังกันนะครับ ว่าตอนอัดหน้าจอเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับ แบบไม่อัดหน้าจอเนี่ยวิ่ง frame rate วิ่งดีมากนะครับ ต้องบอกงี้เลย ดีกว่าตอนอัดหน้าจอเยอะ นะครับ ได้จับแล้วลองเล่นมาดูเนี่ยเรื่องอุณหภูมินะครับ ต้องบอกว่าทำได้ดีมากนะครับ ลองดูในหน้าจอเลยก็ได้นะครับ มันจะ ไม่เกินประมาณ 41 42เนี่ยแหละนะครับ ตอนเล่นนะ ผมว่าค่อนข้างจัดการพลังงานได้ยังดีอยู่เลยนะครับสำหรับ Snapdragon 855 ตัวนี้นะ ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
Okay.
ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ถามว่าไหลไหมในกรณีเล่นเกมอย่างเงี้ย ผมต้องบอกว่าแบต 3,700 มิลลิแอมเนี่ยยังไม่เหมาะกับเล่นเกมแบบยาวๆเท่าไหร่ นะครับ ต้องบอกว่ามันน้อยนะ ก็จริงๆ อยากให้แบตเยอะกว่านี้นะครับ แต่ก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ก็ ไหล ไม่ได้แบบพวบๆขนาดนั้นเนาะ มันก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ค่อนไปน้อยนะ ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับความอึด เรื่อง feeling การ touch นะครับ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยการ touch ของเขาเนี่ยเป็น feeling ของรุ่น top เลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็คือรุ่นท็อปนั่นแหละนะครับ เมื่อ 2-3 ปีก่อนเนาะ ถึงแม้ว่าจะเก่าก็ตามแต่ feeling เนี่ยคือรุ่นท็อปเลย เพราะฉะนั้นการเอามาเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ ลื่น smooth ติดนิ้วดีนะครับ ถึงแม้ว่า จะไม่มีการการันตีว่ามัน touch ได้กี่ touch sampling อะไรประมาณนี้ แต่ต้องบอกว่า touch เนี่ยดีมากๆนะครับ ติดนิ้วดีนะครับผมการ test ผมว่าให้คะแนนเลยเนี่ย10เต็ม10เลยนะครับ feeling ดีนะไม่เพี้ยนด้วย แล้วก็เรื่องภาพ สีของหน้าจอเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับก็ตัวนี้เนาะมันเป็นจอ 2K อยู่แล้วเนาะก็บางอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันคม มากๆนะครับ แล้วก็สีเนี่ยสดมากๆนะครับ สีดีเลยนะครับ ก็สไตล์ของรุ่นท็อปเนาะเรื่องของเสียงนะครับ การเล่นเกมเนาะลำโพงแยกซ้ายขวานะครับสเตอริโอเสียงดังดีมากนะครับ เสียงดังเท่ากันเลยนะ เวลาดูคอนเทนต์อะไรอย่างนี้หรือว่าเล่นเกมเนี่ย ผมว่าเหมาะมากๆนะครับ เสียงดังมากๆนะครับ ฟังชัดแน่นอนนะครับ ซ้ายขวาแยกชัดเจนนะ เหมาะมากนะครับ
นะครับเรื่องของกล้อง Pixel 4 จอมจะลด 60 อัตโนมัติเลยนะ บอกตอนนี้เลยว่ากล้องโคตรดีนะครับ ซอฟต์แวร์ฉลาดมากๆนะครับ ไปดูกันนะ โดยรวมนะครับ ถือว่าถ้าเอามาใช้ เป็นเครื่องสำรองเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรคุ้มเลยมองข้ามเรื่อง refurbish ไปได้ เลย นะครับ ก็เป็นเครื่องที่น่าใช้มากๆนะครับ วัสดุเนี่ยแท้หมดผมต้องยืนยันว่ามันแท้หมดเลยนะ เพราะผม test มาได้ หลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้ได้ปกติเนาะถ้าใครที่ติดเรื่องเอ้ยไม่ใช่เครื่องแท้ว่าเป็นเครื่อง refurbish เป็นเครื่องเคยซ่อมมาว่าอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะ ดูสนุกสนุกกันไปแล้วกัน แกะกล่องมาเนาะเขามีแถมให้เลยนะครับ เรื่องของเคสนะ แล้วก็ติดฟิล์มกระจกมาให้เลย จากผมได้มาแล้วก็มีหัวชาร์จสายชาร์จแถมมาให้ นะครับ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมอะไรมีครบอะเอาง่ายๆเหมือนแบบแพ็คมาใหม่เลยอะกล่องใหม่เลยอะโดยรวมเครื่องสวยมากๆเลยนะฮะ รอยแทบไม่มีอะผมตีไปเลย 98%ได้เลยอะ เผื่อไว้ 2%เผื่อมันมีขนมีรอยขนแมวมีอะไรบ้างเนาะแต่ผมมองไม่เห็นนะ เผื่อไว้เป็น 98%เลยก็ feeling เนี่ยการใช้งานลื่นไหลมากๆนะครับ feeling รุ่นท็อปนะ ใครเคยจับรุ่นท็อปมานะครับ รุ่นท็อปแบบพรีเมียมเลยอะ feel ตัวนั้นอะ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ลื่นไหล smooth เสถียรนะครับ เรื่องของเนี่ย Google Pixel แน่นอนว่า UI เขาไม่มีอะไรมาครอบนะครับ เป็น pure Android เลยนะครับ pure Android แท้ๆเลยของ Google เองเลยนะครับ ก็คือความลื่นเนี่ยคือโคตรจะลื่นผมใครที่เคยสัมผัสรุ่นท็อปๆมาจะเข้าใจดี นะครับ หรือยังไม่เคยสัมผัสลองซื้อตัวนี้ไปใช้ดูก็ได้นะครับ 5,000 กว่าบาทก็คือราคาเนี้ยไม่มีตัวไหนสู้ตัวนี้ได้นะครับ ใน rate นี้นะครับ อย่างที่บอกนะข้อเสียนะครับ เรื่องของศูนย์บริการอะไรไม่มีแน่นอนถ้าจะต้องซ่อมหรือว่าต้องแกะเครื่องอะไรยังไงเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เรื่องอะไรเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ต้องคาดหวังเลยนะครับ ใช้แล้วพังแล้วทิ้งอย่างเดียวนะ อันนี้คิดไว้แค่นี้ก็เรื่องของที่ผมไม่ชอบเลยก็คือจอ 2K นะครับ ที่มันค่อนข้างจะกินแบตนะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็ยังให้มันน้อยอีกต่างหาก นะครับ แต่ถึงจะให้มันน้อยนะ แต่ก็ยังมีชาร์จเร็วดีนะยังมีชาร์จเร็ว แต่ชาร์จเร็วก็ชาร์จเร็วแค่ 18 วัตต์ แต่สำหรับผมแล้วมันให้มาก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับผมแต่ในยุคนั้นก็ถือว่า 18 วัตต์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆเนาะแต่ถ้ามาปัจจุบันเนี่ย 18 วัตต์เนี่ยการชาร์จเร็วเนี่ยถือว่าน้อยแล้วนะ แต่ก็ดีกว่าให้มา 10 วัตต์ธรรมดาทั่วไปเนาะอย่างนั้นชาร์จช้าแน่ๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
Okay.
วิธีปรับให้ 90 เฮิรตซ์ตลอดเนาะหน้าจอ เข้ามาที่ นักพัฒนานะครับ โหมดนักพัฒนาเข้ามานะครับ ตอนนี้จะมีเนี่ยบังคับ อัตรา refresh rate ให้เป็นสูงสุดก็คือถ้าเปิดเนี่ยมันจะ 90 ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเข้าแอปไหนก็จะเป็น 90 ตลอดเลย นะก็ จะทำให้เปลืองนะขนาดอันนี้มัน adaptive ได้มันยังกินแบตอยู่เลยนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Pixel 4 XL สำหรับนี้ผมเบสลาไปก่อนนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ บ๊ายบาย